และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับปฏิบัติการลูกผู้ชาย ทูตนรก บทประพันธ์ของพนมเทียน ตอน เลือดสลัดจ้าวทะเล บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หุบผาสังหาร ทุกคนรู้ถึงเวลาที่จะต้องขึ้นฝั่งเมื่อเต็กผู้ยืนอยู่หัวเรือกระโดดล่วงหน้าลงไปก่อนลากเชือกหัวเรือไปผูกไว้กับรากไทรใหญ่ ทั้งหมดทยอยขึ้นฝั่งอย่างเงียบกริบ ฤทธีนฤบาลเต็มไปด้วยความหนักใจถ้าเขาและเต็กคำนวณไม่ผิดซึ่งหมายถึงว่าการรบจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตใกล้ๆมันก็คือการรบในป่าสูงหลังตะวันตกดินไปแล้ว กำลังฝ่ายเขาทั้งหมดมีอยู่สิบสองคนท่ามกลางความมืดและภูมิประเทศซึ่งไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีความเคยชินเช่นนี้น่าจะเกิดความสับสนโอลหม่านอย่างบอกไม่ถูกสิ่งสำคัญยิ่งก็คือหลังการโจมตีทุกคนจะต้องมุ่งหน้ากลับมาพร้อมยังที่ซุ่มเรืออันเป็นพาหนะสำหรับการกลับในเมื่อต่างคนก็จำเป็นจะต้องแยกย้ายเข้าจู่โจม ตามเหตุการณ์เช่นนี้มันน่าจะเสี่ยงต่อการหลงทางขณะถอยอย่างยิ่ง อีกประการหนึ่งที่นับว่าเป็นอันตรายยิ่งยวดก็คือความมืดอาจจะทำให้จำกันได้ยากในขณะโจมตีแม้ว่าทุกคนจะมีความชำนาญในการรบแบบกองโจรและเคยผ่านเหตุการณ์เช่นเดียวกันนี้มาแล้วอย่างโชคโชนเพียงไรก็ตาม ในกรณีนี้เขาน่าจะคัดเลือกบุคคลที่ไม่อยู่ในฐานะจะทำการรบได้ถนัดนักไว้ให้มีหน้าที่เฝ้าเรือรอคอยเป็นต้นว่าทองชิดผู้บาดเจ็บเหลงผู้ไม่เคยต่อภูมิประเทศและเพ็ญศรีชวีวันผู้เป็นแต่เพียงผู้หญิงแต่เขาก็ไม่อาจจะปริปากพูดคำใดออกได้เพราะรู้แน่แก่ใจว่าปราศจากประโยชน์คนเหล่านั้นจะไม่ยอมเลือกเอาวิธีอยู่ยงเฝ้าเรือโดยเด็ดขาดจะต้องคัดง้างอย่างเต็มที่ เมื่อเขาแอบกระซิบหารือกับเต็กหัวหน้ากองสอดแนมมักคุเทศของเขาก็ยิ้มพลางกล่าวอย่างไม่ลังเล ไม่มีประโยชน์หรอกครับกัปตันให้ตายซะก่อนนั่นแหละทั้งทองชิดกับเหลงถึงจะยอมทิ้งกัปตันส่วนผู้หญิงสองคนนั่นทุกลมหายใจเข้าออกของหล่อนร่ำร้องแต่การฆ่าเรามาด้วยกันครับต้องไปด้วยกันเหลือจอดทิ้งไว้นี่แหละนอกจากพวกเราแล้วผมรับรองได้ว่าจะไม่มีใครค้นพบส่วนเรื่องการหลงทางนะกัปตันโปรดอย่ากังวล ผมลิ้มและก็พวกเราทุกคนจะคอยระมัดระวังให้พวกนั้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำทรีที่กัปตันให้คอยประจำปืนกลเบาหน่วยของทองชิดก็มีความชำนาญทางดีอยู่แล้วถึงยังไงซะก็จะต้องนำพวกนั้นกลับมาถึงที่นี่ได้แน่นอนระยะทางมันไม่ได้ไกลนักเราเดินกันอีกเพียงกิโลเมตรเดียวก็จะถึงที่หมาย กิโลเมตรเดียวถ้าเป็นถนนขนาดราชดำเนินก็ดูเป็นของง่ายอยู่ในการจะย้อนกลับมาที่เก่า แต่เพียงร้อยหรือต่อให้ห้าสิบเมตรถ้าเป็นป่าสูงในเวลากลางคืนเช่นขณะนี้มันเป็นไปคนละเรื่องเลยทีเดียว ถึงอย่างไรก็ตามเขาไม่มีทางเลือกนอกจากยอมปฏิบัติตามคำแนะนำของเต็ก เบื้องนอกอาจพอมีแสงสนธยาอยู่บ้างแต่ป่ายามนี้มืดสนิทแล้วทุกคนคลำทางโดยอาศัยไฟฉายแรงสูงติดตัวประจำเต็กผู้นำทางใช้มีดเดินป่าถากต้นไม้รายทางไว้เป็นเครื่องหมายสำหรับการกลับพื้นดินชื้นแฉะฉ่ำน้ำอากาศเย็นเยือกเข้าไปขั้วหัวใจ ครู่เดียวทั้งหมดก็มาพบกับรอยเท้าของรองเท้าแบบคอมแบทย่ำเป็นทางใบหน้าไปยังหุบลึกระหว่างเนินใหญ่สองลูกมีก้นบุหรี่ใหม่ๆตกทิ้งอยู่สองสามก้นเพราะฝนตกแผ่นดินเปียกรอยเหล่านั้นปรากฏให้เห็นเด่นชัด การคาดคะเนของแกแม่นยำเหลือเกิน ฤทธีกระซิบกับเต็ก นี่เป็นรอยเท้าของพวกตชดอย่างไม่มีปัญหาผ่านมาทางนี้ก่อนหน้าเรามาถึงเพียงไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี่เอง ริมกับซัมทรีซึ่งแยกออกไปทางด้านซ้ายและขวาส่งสัญญาณไฟรายงานว่าพบรอยเข้าอีกคนละแห่งเมื่อเข้าไปสำรวจก็พบว่าทั้งสองด้านเป็นทางเดินของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเช่นเดียวกับทางที่ค้นพบครั้งแรก หมายความถึงว่ากองตำรวจกระจายกันออกเป็นสามหมวดแยกเดินเว้นระยะห่างกันประมาณยี่สิบเมตรคำนวณกำลังคนทั้งหมดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน เต็กนำแยกทางจากรอยเท้าเหล่านั้นไต่ขึ้นไปบนเนินด้านขวา ฤทธีสั่งให้ทุกคนดับไฟคงอาศัยแสงไฟของเต็กแต่เพียงดวงเดียวที่ใช้แสงกดส่องเฉพาะหนทางใกล้นำไปเบื้องหน้า สายตาของทั้งหมดเริ่มชินอยู่ในความมืดครั้นแล้วบัดนี้เองแสงไฟของเต็กก็ดับวูบลงร่างของมัคคุเทศก์สลัดปืนขึ้นไปหมอบนิ่งอยู่บนโขดหินสูงลูกหนึ่งมองเห็นเป็นเงาตะคุ่มฤทธีทำสัญญาณให้ทุกคนหมอบราบสงบนิ่งคอยสังเกตท่าทีของเต็กระยะที่เต็กนำไปล่วงหน้าห่างจากขบวนสามสิบเมตร อึดใจใหญ่หัวหน้าหน่วยสอดแนมก็ส่งรหัสไฟรายงานมาว่าพบหลังแนวของฝ่ายตรงข้ามระยะห่างเพียงห้าสิบเมตรระดับต่ำลงไปเล็กน้อยขอให้ทุกคนเคลื่อนเข้าไปยังตำแหน่งที่ตนหมอบอยู่ก่อนโดยไม่ใช้แสงไฟ จอมสลัดเคลื่อนย้ายคนของเขาตามเข้าไปในนั้นทันทีทุกคนไต่ขึ้นไปบนโขดหินที่ขึ้นอยู่ระเกะระกะอย่างระมัดระวังกวาดสายตามองลงไปยังระดับลาดต่ำเบื้องล่างแต่ไม่มีใครสามารถมองเห็นที่หมายอะไรแน่ชัดนอกจากเงาตะคุ่มของพุ่มไม้และโขดหินฤทธีปีนขึ้นไปหาเต็กเขายังไม่ทันจะพูดกับหัวหน้าหน่วยสอดแนมว่าอย่างไรเสียงปืนกลเล็กยาวนัดหนึ่งก็ระเบิดกึกก้องสถานกังวานไปทั้งป่าเป็นปฐมฤกษ์และแล้วต่อจากนั้นปืนกลก็คำรามสนั่นหวั่นไหวกราวไปหมดทุกทิศมองเห็นประกายไฟแลบสว่างวาบถนัดถนี ก่อนการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นของฝ่ายสลัดพลุหลายลูกถูกยิงโด่งขึ้นไปแต่กระจายเป็นดวงประทีปสว่างจ้าราวกับกลางวันแล้วต่ำลงไปยังบริเวณแอ่งเบื้องล่างแสงของมันส่องให้เห็นสรรพสิ่งได้อย่างถนัดชัดเจนนั่นคือประทีปมฤตยูที่จะแผ่รัศมีมรณะไปยังกองตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งบัดนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยคงจะเข้าไปอยู่ในแนวล้อมยังหุบลึกนั้นแล้วตามแผนการของฝ่ายจราจรในยามที่พวกสลัดซุ่มเห็นเหตุการณ์อยู่นี้เป็นการเห็นเพียงด้านหลังของแนวของพวกโจรจีนซึ่งตั้งรังปืนกลยิงกระหน่ำลงไปรวมจุดเบื้องล่างอย่างดุเดือดแต่ไม่สามารถจะมองเห็นสภาพของฝ่ายที่ถูกยิงอยู่เบื้องล่างเพราะระดับนั้นต่ำลงไปอีก แต่ทุกคนก็เดาได้ว่าณบัดนี้เบื้องล่างอยู่ในสภาพนองเลือดเพียงไรพลุเหล่านั้นไม่เพียงแต่จะเป็นเครื่องส่องให้ฝ่ายโจรจีนเห็นกองตำรวจที่ถลำเข้ามาในวงล้อมเท่านั้นรัศมีอันแรงกล้าของมันยังช่วยให้ฝ่ายสลัดซึ่งแอบเงียบกริบเข้ามาหลังแนวได้มองเห็นทิศทางรังปืนตลอดจนกำลังที่ลายล้อมทางด้านนั้นอย่างชัดเจนความดุษณียภาพของป่าในยามวิกาลณบัดนี้กำปนาตของปืนได้เข้ามาทำลายไปแล้วเสียงแผ่ระรัวเอ็ดอึงของมันสะเทือนไปทั่วทุกอนูของบรรยากาศละแวกนั้นไม่ผิดอะไรกับยุทธภูมิที่มีการรบละเลงเลือดรักคนไปกับเสียงระเบิดมือที่หล่นลงไปแตกอยู่เบื้องล่างจากฝ่ายข้างบนซึ่งระดมโปรยปลายลงไป ฝ่ายจราจรอาจไม่มีโอกาสคิดได้เลยว่าแสงพลุที่พวกมันยิงขึ้นไปเพื่อเป็นเครื่องมือสังหารกองตำรวจให้สะดวกดายยิ่งขึ้นนั้นแท้ที่จริงก็คือแสงมัจจุราชที่จะเรียกมฤตยูมาสู่ฝ่ายมันเองจากมือที่สามซึ่งบัดนี้ขนาบเงียบกริบเข้ามาทางเบื้องหลัง ทองชิดตั้งบราวนิ่งรัชชิ่งกันของเขาลงแล้วอย่างที่มั่นอันเหมาะเจาะที่สุดทิศทางของมันสามารถที่จะส่งนรกไปยังเบื้องหลังรังปืนเหล่านั้นอย่างถนัดถนีและรัศมีกว้างพอที่จะตรึงไปยังช่องแคบอันเป็นทางระบายพลถอยของพวกโจรจีนเหลงลำเลียงกระสุนออกจากหีบส่งตับแรกประจำรังเพลิงทุกคนเนื้อเต้นด้วยสัญลักษณ์ของการประจนประจันฤทธีหายใจหอบแรงม่านตาสว่างวาวขณะที่มุ่งยังเดาสุ่มเข้ามาในครั้งแรกนั้นเขาไม่สามารถจะคะเนถูกว่าการจู่โจมแก้สถานการณ์ร้ายให้แก่ฝ่ายตำรวจตระเวนชายแดนของเขาจะอยู่ในสภาพที่หนักหน่วงยากเย็นเพียงไหน แต่บัดนี้มองเห็นได้อย่างปรุโปร่งแล้วมันสะดวกได้กว่าที่คาดไว้มากเพราะเหตุการณ์บังเอิญอันเนื่องมาจากพวกวายร้ายใช้พลุไฟนั่นเองการรบสับสนและหลงผิดยิงเอาฝ่ายเดียวกันที่เขาวิตกย่อมจะไม่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดเมื่อแสงสว่างช่วยเห็นชัดอยู่เช่นขณะนี้ตำแหน่งที่ตั้งตลอดจนกำลังอาวุธของฝ่ายตรงข้ามก็พอจะคำนวณได้จากสายตาแจ่มชัด กำลังถูกแบ่งออกเป็นสามฝ่ายในบัดนั้นที่รังปืนกลเบาของทองชิดมีเหลงซัมทรีเพนสีและชวีวันรวมเป็นห้าคนฝ่ายหนึ่งทั้งห้ามีหน้าที่ประจำอยู่รังปืนอย่างเดียวอันเป็นหนทางที่เสี่ยงน้อยที่สุด ยิงให้ได้ผลที่สุดเราจะต้องยึดรังปืนข้างหลังมันทางด้านนี้ไว้ให้หมดเขาสั่งทองชิดเร็วปรือพอกระสุนหมดระเบิดปืนเสียแล้วก็ถอยได้เลยไม่ต้องรอใครทั้งสิ้นทั้งห้าคนกลับไปที่เรือ อีกเจ็ดคนรวมทั้งเขาแบ่งออกเป็นอีกสองฝ่ายเขาเต็กและอีกคนหนึ่งจะแยกโอบเข้าไปทางด้านซ้ายลิ้มและอีกสามคนจะทะลวงเข้าไปทางขวาเข้าทำการรบในระยะประชิดโดยมีทองชิดกับเรานิ่งและชิ่งกันเป็นกำลังสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ทุกคนเข้าใจในหน้าที่ของตัวอย่างดีการโจมตีตลบหลังเริ่มต้นด้วยเสียงคำรนของเรานิ่งและชิ่งกันของทองชิดซึ่งพ่นมฤตยูพลูไปยังเบื้องหลังรังปืนตำแหน่งใกล้เคียงที่สุดในขณะที่ฝ่ายของฤทธีและลิ้มวิ่งเข้าประจันบานคนละด้าน สามคนซึ่งหมอประจำอยู่กับรังปืนกลที่กำลังกระหน่ำเป็นบ้าเป็นหลังอยู่ในขณะนี้ผงะหงายระเนระนาดกายทับกันในพริบตาที่ทองชิดปล่อยกระสุนออกไปเป็นชุดแรกปืนกลเบากระบอกนั้นเงียบกริบลงทันทีทองชิดสายไปยังเป้าหมายอื่นต่อไปอย่างประณีตบรรจง ลิ้มกับพวกที่แยกไปทางปีกขวาบุกยิงด้วยระเบิดมือและปืนยิงเร็วส่วนฤทธีกับเต็กและอีกคนหนึ่งวิ่งเข้าไปยังไม่ทันจะถึงรังปืนทางด้านนั้นคงจะไหวทันเพราะแว่เสียงปืนกลคำรามมาจากเบื้องหลังหันขวับกลับมาร้องบอกกันอย่างตกใจเต็กยิงในขณะที่วิ่งเข้าใส่แต่ระยะไกลเกินไปปืนกลเบากระบอกนั้นหมุนกลับหลังทันทีฤทธีทิ้งตัวโหบลงข้างขอนไม้ใหญ่เต็กถลำเข้าไปในโขดหินแต่คนของเขาที่ติดตามมาด้วยทางด้านนี้พังงะกระเด็นสามสี่ทอดแล้วล้มผางลงกับพื้นกระสุนขนาดจุดห้าศูนย์พลูกระหน่ำมายังขอนไม้ที่ฤทธีคว่ำหน้าหลบอยู่แจกไปยังโขดหินของเต็กและก็เงยสูงพ่นพลูเข้าใส่โต้ตอบทองชิดทางเบื้องหลังเปลวไฟแลบเป็นทางสว่างวาวแสบในตา ทองชิดมองเห็นเหตุการณ์อย่างถนัดหันปากกระบอกปืนจี้ไปยังเป้าหมายปล่อยกระสุนสวนออกไปเป็นแนวตรงกระสุนกระทบแตกหลายนัด ระเบิดซอกหินผาและพุ่มไม้กระจายเป็นสะเก็ดปลิวว่อนแต่มันปราศจากผลรังปืนแห่งนั้นตั้งอยู่ในตำแหน่งอับกระสุนโดยทิศทางที่ทองชิดยิงโขดหินและมูลดินใหญ่เป็นเครื่องกำบังได้อย่างดี เต็กตะโกนเรียกเขาสุดเสียงออกมาจากหลังโขดหินที่กำบังฤทธีไม่อาจผงกศีรษะขึ้นมาได้เสียงกระสุนจากปืนกลกระบอกนั้นผ่านอยู่เหนือศีรษะและเจาะทะลวงเข้ามาในขอนไม้ใหญ่ที่เขาหลบอยู่ได้ยินถนัดจอมสลัดทำได้ก็เพียงแต่แกว่งปากกระบอกปืนเป็นสัญญาณให้เต็กเห็นว่าเขายังอยู่หัวหน้าหน่วยสอดแนมเลาะไปตามที่กำบังอันเป็นหินก้อนใหญ่ขึ้นอยู่ระเกะระกะคืบใกล้รังปืนเข้าไปเป็นลำดับพอได้ระยะก็ปลดระเบิดมือออกแกะสลักเหวี่ยงข้ามโขดหินลงไปตกอยู่หน้าปากกระบอกพอดีมันแตกออกพร้อมกับเสียงราวกับฟ้าผ่าปืนกระบอกนั้นก็ตะแคงเคเก้ควันตลบฤทธีพรวดขึ้นยืนชายคนหนึ่งวิ่งทุรนทุรายราวกับหมาถูกน้ำร้อนโผล่ออกมาจากซอกหินในมือกำระเบิดเขาเหนี่ยวไกกราดออกไปอย่างเลือดเย็นมันฟุบลงในทันทีนั้นพร้อมกับระเบิดที่ถูกดึงสลักแล้วกลิ้งหลุนๆอยู่ใกล้ตัวจอมสลัดปัดขาตัวเองขมำหน้าลงไปอีกครั้งเสียงระเบิดสะเทือนร้าวแก้วหูขึ้นอีกเต็กผู้กำลังจะโผล่ออกมาจากก้อนหินหงายหลังก้นกระแทกลงกับพื้นพอฤทธีวิ่งเข้ามาถึงมักคุเทศมือดีก็ตะกายลุกขึ้นแสดงว่าไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสองตะกุยเข้าไปที่รังปืนกรากระนำลงไปบนร่างที่ยังหายใจพังงาบพังงาบอยู่จนไม่มีใครเหลือแล้วตรวจสอบปืนกระบอกนั้นอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันชำรุดเสียหายไม่สามารถใช้การได้อีกเพราะอำนาจไข่เหล็กของเต็กหันกลับมาทางเบื้องหลังโจรจีนจำนวนหนึ่ง เจ็ดถึงสิบ คนแต่กระจายไม่เป็นส่ำออกมาจากแนวทางด้านขวาและกำลังถอยไม่เป็นระเบียบลงไปยังช่องแคบเพราะเริ่มขวัญเสียจากการตีขนาบหลัง เต็กเต้นแหกปากร้องตะโกนบอกไปยังทองชิดแต่ยังช้าไปบราวนิ่งและชิงกันกระบอกนั้นหันขวับมายังที่หมายแล้วกวาดเอามนุษย์ที่เผ่นอย่างไม่คิดชีวิตเหล่านั้นลงไปกองจมเลือดไม่ได้เหลือเลยแม้แต่คนเดียวบางศพขนาดที่ล้มลงแล้วยังพลิกกระจัดกระจายไปอีก สามสี่ ทอดด้วยแรงผลักของกระสุนโกลาหลอลหม่านไปตลอดทั้งหลังแนวทองชิดใช้ปืนกระบอกนั้นได้ผลที่สุดความระส่ำระสายล้มตายอย่างเป็นเบื่อมาจากบราวนิ่งและชิงกันกระบอกนั้นเป็นส่วนใหญ่ ฤทธีกับเต็กผละออกจากที่เดิมวิ่งตรงไปยังรังปืนตำแหน่งแรกที่ทองชิดยิงพลประจำปืนตายหมดแสงสว่างของพลุที่ยังลอยคว้างอยู่เหนือหุบเขาทำให้ทองชิดมองเห็นได้ถนัดก่อนที่จะกระหน่ำมาเพราะเข้าใจผิดจอมสลัดหันปืนกระบอกนั้นเข้าใส่ที่ตั้งปืนของฝ่ายตรงข้ามปล่อยกระสุนออกไปอย่างดุเดือดส่วนลิ้มกับพวกก็สามารถยึดรังปืนอีกแห่งหนึ่งได้เช่นกันหันปากกระบอกเข้าใส่พวกโจรจีนยังหุบผาฝั่งตรงข้ามระดมยิงออกไปโดยที่พวกโจรจีนด้านตรงข้ามไม่ทันจะมีโอกาสทราบว่าบัดนี้แนวรังปืนของฝ่ายตนทางฟากนี้ตกอยู่ในอำนาจของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วการตั้งรังปืนมุ่งหมายที่จะเอาเปรียบและทำลายล้างเฉพาะเป้าหมายซึ่งอยู่ในที่ล้อมข้างล่างเท่านั้นไม่ได้ระแวงมาก่อนว่าถ้าหากกระบอกหนึ่งกระบอกใดในแนวเดียวกันหันเข้าใส่พวกตนเองจะมีทางป้องกันเช่นไรได้ดังนั้นทั้งฤทธีและลิ้มซึ่งยึดรังปืนได้ทั้งสองตำแหน่งและช่วยกันส่งกระสุนไปยังบรรดาพวกโจรจีนผู้สารวนอยู่กับการเข่นฆ่าตำรวจในขณะนี้จึงให้ผลอันวิเศษแสงไฟจากปากกระบอกปืนหลายกระบอกดับหายไปในทันทีที่กราดออกไป ความพิศวงงงงวยและตื่นตระหนกตกใจขีดสุดในสถานการณ์ที่จู่เข้ามาแทรกแซงได้เกิดขึ้นทั่วไปไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งกำลังถูกล้อมกรอบล้มตายอยู่ในขณะนี้หรือพวกโจรจีนเอง การแทรกแซงอันน่าจะชวนให้คิดว่าเป็นกำลังหนุนของตำรวจตระเวนชายแดนที่ยกมาตีตลบหลังทำให้พวกโจรจีนสำนึกได้อย่างเดียวว่าแผนล้อมสังหารของฝ่ายตนล้มเหลวลงแล้วและมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นคือถอยหนี ปืนทุกกระบอกที่จ้องยิงกระหน่ำลงไปยังกองตำรวจเบื้องล่างในขณะนี้จึงเปลี่ยนเป้าหมายในบัดนั้นตอบโต้กับปืนข้างบนพร้อมทั้งล่าถอย เบื้องล่างในหุบมรณะกองตำรวจตระเวนชายแดนที่เหลือตายเริ่มตีฝ่าออกมาทางหุบผาที่ถลำเข้าไปการรบเต็มไปด้วยความชุลมุนวุ่นวายเหลือขนาดฤทธีกับลิ้มช่วยกันยิงตรึงไม่เปิดโอกาสให้โจรจีนซ้ำเติมเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งกำลังถอนตัวออกจากแอ่งได้ถนัดส่วนทองชิดซึ่งประจำปืนกระบอกได้เปรียบที่สุดนี้หมดความสนใจกับที่มั่นของเหล่าร้ายเพราะรู้แน่ว่าฝ่ายตนยึดไว้ได้แล้วคอยจ้องกราดแต่พวกโจรจีนที่แตกหนีผ่านเข้ามาในวิถีกระสุนอดีตจ่าโทจากพรรคนาวิกโยธินทำสถิติในการสังหารมากที่สุดเขาจ้องคอยเก็บตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นมาจนกระทั่งหมู่ละหลายๆคนอย่างแม่นยำทุกครั้งที่เหนี่ยวไกออกไปนั่นหมายถึงปลิดชีวิตบราวนิ่งรัชชิ่งกันคำรามอยู่ไม่ขาดระยะเป็นชุดๆสั้นบ้างยาวบ้างตามแต่ปริมาณของเป้าหมายผิดกับฤทธีและลิ้มผู้ซึ่งไม่อาจรู้ผลในการยิงเพราะมีจุดมุ่งหมายอยู่ประการเดียวผิดหรือถูกไม่สำคัญขออย่างเดียวให้มันคำรามเข้าใส่ตรงข้ามข่มขวัญและสร้างความภาวะผวังแบบไล่ตะเพิดอาศัยอาวุธและตำแหน่งที่ตั้งของพวกมันเอง เพ็ญศรีและชวีวันสองสาวพี่น้องถูกประจำอยู่รางปืนของทองชิดกลายมาเป็นประโยชน์สำหรับรางปืนแห่งนี้อย่างมหาศาลทั้งคู่ไม่ได้นั่งกอดปืนมองดูทองชิดยิงเฉยๆตามเจตนาเดิมของจอมสลัดพี่สาวแยกไปนั่งซุ่มกำบังอยู่ในซอกหินด้านขวาน้องสาวย่องไปแอบอยู่ยังโคนหินใหญ่เบื้องหลังรางปืนทั้งทองชิดเหลงและซัมทรีผู้สารวนอยู่กับปืนกลกระบอกนั้นได้ยินเสียงปืนกลมือระรัวก้องขึ้นจากมือของสองสาวผู้แยกกันเฝ้าปากทางอยู่เป็นระยะครั้งแรกทั้งสามก็เข้าใจว่าทั้งสองหญิงต้องการเพียงให้มีโอกาสได้ยิงปืนต่อสู้บ้างเท่านั้นแต่เมื่อเหลงกระโดดเข้ามาดูหมายจะห้ามปรามไม่ให้หล่อนทั้งสองผลาญกระสุนโดยใช่เหตุก็ต้องตกตะลึงพรึงเพริดทางด้านเพ็ญศรีโจรจีนสองคนนอนกลิ้งเลือดโทมกายอยู่ข้างกอไม้ในมือของคนหนึ่งยังกำระเบิดมือที่ไม่ทันแกะสลักค้างอยู่ส่วนทางด้านชวีวันมนุษย์ในลักษณะเดียวกันมีจำนวนถึงห้าคน สุมกายกันอยู่ใกล้หลังคาปืนที่สุดนอนคว่ำพังภาพอยู่บนก้อนหินใหญ่มือยังสั่นอยู่ริกๆนั่นคือหน่วยจู่โจมที่พยายามจะเข้ามาทำลายบราวนิ่งและชิงกันกระบอกนี้ทางเบื้องหลังแต่ถูกกองระวังหลังคือเพนสีชวีวันจ้องยิงเอาในระยะเผาขนดับดิ้นไปเสียก่อนหาไม่เช่นนั้นแล้วยังไม่อาจคะเนได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในรังปืนแห่งนี้ ร่างที่นอนคว่ำคาอยู่บนโขดหินห่างจากที่ซุ่มของชวีวันออกไปเพียงเจ็ดเมตรกำลังจะโงหัวขึ้นอย่างลำบากยากเย็นเหลงกระชากปืนพกข้างเอวออกมาแต่ช้าไปแล้วชวีวันปล่อยทอมสันออกไปทั้งชุดสะเก็ดหินบริเวณใกล้เคียงแตกเป็นฝุ่นและร่างนั้นก็กระเด็นหล่นลงไปยังฝั่งตรงข้ามราวกับถูกกระทุ้งเลือดเข้มเหนียวเหนอะขาเหลือให้เห็นอยู่บนก้อนหิน เหลงเพ่นหวือออกไปเฝ้าอีกทางในบัดนั้นร้องตะโกนให้ซัมทรีโยนปืนพกมาให้และให้ซัมทรีทำหน้าที่ป้อนกระสุนให้ทองชิดแทนตน อะไรโว้ยเหลงทองชิดตากราดไปยังที่หมายเบื้องหน้าตะโกนถามมาอะไรเล่าถูกตีท้ายครัวสิเกือบตายหากันหมดทั้งหลังแล้วรู้ไหมชิบหายมัวแต่ยิงข้างหน้าเพลินเฝ้าไว้เหลงข้าจะยิงให้หมดชุดนี้แล้วก็ถอย กัปตันกับพวกที่บุกไปข้างหน้าละคะเพนสีร้องถามท่านสั่งให้ถอยโดยไม่ต้องรอเมื่อกระสุนหมดระวังให้ดีคุณเพนสีชวีวันถ้ามันโผล่ยิง ทองชิดและซัมทรีไม่มีโอกาสเห็นว่าอะไรปรากฏขึ้นเบื้องหลังแต่หูร้าวไปด้วยเสียงปืนที่แผดมาจากกองระวังหลังทั้งสามด้านพร้อมๆกันโดยยังไม่ทันจะขาดเสียงเตือนลิ้มกับพวกอีกสามคนล่าถอยก่อนฤทธีเพราะกระหน่ำยิงจนกระสุนขัดลำก่อนล่าถอยเสือร้ายหน้าหยกส่งสัญญาณไฟบอกไปยังจอมสลัดแล้วระเบิดปืนกระบอกนั้นเป็นผุยผงไม่เปิดโอกาสให้ใช้เป็นประโยชน์ต่อไปได้ทั้งสี่กลับมารวมกับหน่วยของทองชิดซึ่งกระสุนหมดพอดี รอกัปตันก่อนเหลงบอกลิ้มงัดระเบิดมือออกมาตะโกนเฉียบขาดถอย ใครจะถอยหรือไม่ถอยลิ้มไม่ฟังเสียงกระชากสลักนิรภัยออกชูร่าขึ้นหมายไปยังรังปืนที่กระสุนหมดของทองชิดทั้งหมดในรังปืนเพ่นพลูออกมาอย่างไม่คิดชีวิตวิ่งกันเต็มฝีเท้าพอพ้นระยะก็ทิ้งตัวหมอบราบพื้นมือทั้งสองไขว้ตะปบกันไว้บนท้ายทอยชวีวันผู้วิ่งอยู่เบื้องหน้าของเหลงยังไม่ทรุดตัวหมอบลงถูกเสือเตี้ยกระชากข้อเท้าพลิกกลิ้งลงกับพื้นพริบตานั้นเองเสียงระเบิดกึกก้องขึ้น เอ โฟร์ บราวนิ่งและชิ่งกันของทองชิดบัดนี้กลายสภาพเป็นเพียงเศษเหล็กทุกคนตะกายลุกขึ้นวิ่งบ่ายหน้าย้อนกลับไปยังเรือที่จอดอยู่โดยเร็ว ฤทธีกับเต็กประจำรังปืนตำแหน่งสุดท้ายหน่วงเหนี่ยวเวลาไว้ให้นานที่สุดเขาต้องการให้ทั้งเก้าคนฝ่ายเขาผละออกไปจากบริเวณห่างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในขณะเดียวกันก็ใช้ปืนกระบอกนั้นสกัดกั้นเปิดทางถอยให้แก่พวกตำรวจตระเวนชายแดนจนวินาทีสุดท้าย การยิงต่อสู้บัดนี้กระจายออกไปรอบด้านอย่างไม่เป็นระเบียบทุกฝ่ายมุ่งคิดอยู่ประการเดียวคือป้องกันตัวเองและพยายามจะถอยอย่างรีบด่วนรังปืนของกองโจรจีนรุมบทขยี้ตำรวจอีกสองรังก่อนที่ฤทธีและลิ้มจะเข้ามายึดฟากนี้ไว้ได้นั้นเดี๋ยวนี้ได้เงียบลงแล้วถ้าไม่ถูกถอนกำลังเคลื่อนย้ายอย่างกระทันหันก็อาจจะถูกกระสุนของฤทธีหรือลิ้มที่ยิงกราดออกไปทำลายพลประจำปืนตายราบคาบลงแล้วเสียงปืนที่ระเบิดสับสนอยู่ในขณะนี้เป็นปืนไรเฟิลและปืนสั้นหรืออย่างนี้ก็เพียงปืนกลมือหากจะมีเสียงอาวุธประหัตประหารร้ายแรงเหลืออยู่บ้างก็เป็นเสียงปืนกลเบาของฤทธีและเต็กที่ประจำอยู่เท่านั้น ฝ่ายตำรวจจะล้มตายหรือว่ารอดเหลืออยู่เท่าใดเขาไม่อาจจะคะเนได้รู้แต่เพียงว่าก่อนการเข้าช่วยเหลือแก้สถานการณ์ตำรวจเป็นฝ่ายย่อยยับอย่างน่าอเนจอนาถ เก็บไปได้แล้วเต็กอย่าลืมตัดหัวกาลิมคนของเราที่ถูกยิงตายไปด้วยกันจะยิงหน่วงไม่ให้เอง เต็กจ้องหน้าเขาอย่างเป็นห่วงแต่คำสั่งก็คือคำสั่งหัวหน้าหน่วยสอดแนมคว้าทอมสันที่วางอยู่ข้างๆกายออกวิ่งทะแยงสุดฝีเท้าตรงไปยังศพของการิมเป็นจุดหมายแรกฤทธีหมุนปืนตามหลังยิงสกัดกั้นและขับไล่ไว้ให้เต็กตัดคอศพลูกเรือนาจาบันกรัตขาดออกหิ้วศีรษะวิ่งหายเข้าไปในเงาไม้ตามหลังพวกเก้าคนที่ล่วงหน้าไปก่อน จึงยามนี้เหลือเขากับปืนกลเบากระบอกนั้นเพียงคนเดียวในสมรภูมิย่อยๆจอมสลัดเปิดฉากการยิงกระหน่ำอย่างดุเดือดเป็นชุดสุดท้ายกราดไปยังสุมทุมพุ่มพฤกษ์และละแวกที่สงสัยว่าพวกโจรจีนแอบซุ่มกำบังหรือเคลื่อนขบวนล่าถอยพริบตานั้นเองวัตถุสิ่งหนึ่งปาฏิหาริย์มาทางใดไม่ปรากฏหล่นตุบกลิ้งเข้ามาข้างรังปืนของเขาเปลวไฟที่แลบจากปากกระบอกส่องให้เห็นเพียงแวบเดียวฤทธีนฤบาลก็มีความรู้สึกบอกตนเองว่ายมโลกเรียกร้องเขาแล้วการดิ้นรนของมนุษย์อันเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อสำนึกว่าชีวิตตนเองจะสิ้นมีอยู่เช่นไรลักษณะอาการเช่นนั้นก็เป็นของฤทธีในยามนี้เขาเพ่นสุดแรงเกิดถีบตัวเองตีลังกาข้ามโขดหินของรังปืน ระหว่างที่เคว้งคว้างอยู่ในอากาศนั้นรู้สึกว่าอากาศแวดล้อมรอบกายมีกำลังมหาศาลกดวูบเข้าปะทะเหมือนจะละลายร่างกายของเขาออกเป็นปรมาณู ครั้นแล้วสติสัมปชัญญะและความรู้สึกทั้งมวลก็ดับวูบ ฤทธีนฤบาลจะเป็นอย่างไร ก็คงต้องติดตามบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกเป็นตอนต่อไป ด้วยความขอบพระคุณผู้ประพันธ์ พนมเทียน และสำหรับท่านผู้ติดตามก็ขอให้โชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ